เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเข้าครัวกับคีสโดยคุณนักเขียน สิบเก้า กันยาตอนที่ สิบเจ็ด นะครับถ้าใครสนใจ E -Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ สิบเจ็ด ทำอาหารก็เท่ากับออกกำลังกาย ตั้งแต่ที่คีสให้ความร่วมมือในการส่งข้อมูลสินค้าตัวใหม่ให้ผู้เป็นพ่อ แล้วก็ไม่ได้ติดตามความคืบหน้าอะไรอีก ช่วงแรกเขาเป็นกังวลอย่างหนักแต่เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เริ่มปล่อยวางและลืมมันไป เมื่อไม่นานมานี้เบต้ามีการวางจำหน่ายสินค้าตัวใหม่ชื่อว่าเครื่องปิ้งขนมปัง แม้จะไม่ได้อ่านรายละเอียดที่วิลเลียมส่งมาให้แต่เขาก็รู้ว่าสินค้าตัวนี้คือสินค้าของเวลคอนวีเนียนที่เขาขโมยมันไปให้นั่นเอง ผลตอบรับของเครื่องปิ้งขนมปังค่อนข้างดี และเมื่อเวลคอนวีเนียนเปิดตัวเครื่องอบขนมปังออกมากระแสของเครื่องปิ้งขนมปังก็เริ่มซาลงไป คีสไม่แน่ใจว่ามันคือการแก้ปัญหาการขโมยข้อมูลที่วิลเลียมบอกไว้หรือเปล่า แต่ตอนนี้มีข่าววงในมาว่าเวลคอนวีเนียนทำการฟ้องร้องคนที่ขายข้อมูลให้กับกิจการคู่แข่งเป็นจำนวนหลายคน ไม่ได้เปิดเผยว่าบริษัทใดที่ซื้อข้อมูลไปแต่ก็พอจะเดาได้จากสินค้าที่เปิดตัวในเวลาที่ใกล้เคียงกันและมีลักษณะที่คล้ายกัน อีกไม่นานก็คงจะมีข่าวออกมาให้ผู้ชมได้ติดตาม แน่นอนว่าคีสเองก็ไม่รอดไม่ใช่ว่าเขาถูกใส่ความจากเวลคอนวีเนียนแต่เป็นพ่อของเขาต่างหากที่โทรมาต่อว่าในเรื่องนี้พร้อมกับบอกให้เขาทำตัวเงียบๆและไม่ต้องเปิดปากบอกเรื่องนี้กับใคร ไม่มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาและไม่มีความช่วยเหลือในกรณีที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยพ่อของเขาไม่เคยห่วงใยใดๆทั้งสิ้น ทั้งยังบอกให้เขาขโมยข้อมูลสินค้าตัวใหม่มาอีกเพราะตอนนี้คนที่สามารถส่งข้อมูลให้เบต้าได้มีเพียงแค่คีสคนเดียวเท่านั้น ไม่ได้ต่างจากที่คาดการไว้เลยสักนิด เขาคิดถูกแล้วจริงๆที่เลือกทำตามข้อเสนอของวิลเลียมสุดท้ายแล้วคีสก็เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งของพ่อหากหมดประโยชน์แล้วก็คงจะโดนเขี่ยทิ้งไม่ต่างจากคนที่โดนจับได้ คิดอะไรอยู่ วิลเลียมเอ่ยถามคนที่มีอาการเหม่อลอยหลังจากที่เขาเล่าเรื่องการจับหนอนบ่อนไส้ให้ฟังแล้วคีสก็มีอาการเหม่อลอยอยู่บ่อยครั้ง เปล่าครับแค่นึกถึงเรื่องพ่อเฉยๆไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงก็ไม่ได้บอกว่าใครซื้อข้อมูลไป แต่ก็เดาได้อยู่ดี มีหลายบริษัทที่ซื้อแค่เบต้าได้เยอะกว่าที่อื่นและตัดหน้าขายออกมาก่อน มันจะเป็นอะไรไหม คุณจะฟ้องบริษัทของพ่อหรือเปล่า สุดท้ายก็อยู่ที่คนซื้อส่วนจะฟ้องไหมก็คงไม่ครับ เขามีสิทธิ์ซื้อถ้ามีเงิน คนของเราต่างหากที่ผิดเพราะเขาเลือกที่จะเอาไปขาย แต่พ่อได้เยอะเพราะผม คุณไม่ผิดหรอก ถ้าคุณผิดผมก็ต้องผิดเพราะผมให้คุณเอง มันเป็นแผนนี่นะ ใช่ครับมันเป็นแผน และตอนนี้ก็จัดการคนที่ขายข้อมูลได้หมดแล้ว หวังว่ามันจะดี อย่าคิดมากเกินไป คุณไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าเบต้าจะล้มก็เพราะทำตัวเอง อืม นี่ก็บอกให้ผมเอาข้อมูลสินค้าตัวใหม่ไปให้อีก ผมว่าเราไม่ต้องให้แล้วก็ได้นะ ยังไงก็ไม่มีใครขายข้อมูลแล้วนี่ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วครับ แต่คุณแน่ใจนะ ว่าจะปฏิเสธพ่อคุณได้ จะพยายามครับ ผมก็ไม่อยากทำแล้วเหมือนกัน โอเค ถ้าไม่ไหวก็บอกแล้วกันนะ ครับ โล่งใจไปได้ปลอหนึ่ง หากพ่อจะบ่งชี้มาที่เขาว่าเขาเป็นคนขายข้อมูลก็คงจะเปิดเผยตัวไปด้วยว่าเบต้าเป็นบริษัทที่ซื้อข้อมูลไปจริงๆ ที่เหลือก็แค่ทำใจแข็งเข้าไว้ หากบอกว่าเวลคอนวีเนียนเข้มงวดเรื่องการเก็บรักษาข้อมูลมากขึ้น ก็คงจะเป็นข้ออ้างที่ดี เพราะเพิ่งมีการกวาดล้างคนที่ขายข้อมูลไป อีกไม่นานเขาก็จะได้เปลี่ยนนามสกุลแล้ว เมื่อนั้นเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวนั้นอีก แต่อย่างไรแล้วความเจ็บปวดเมื่อครั้งฝันร้ายก็ยังมีอยู่ เขายังต้องการให้พ่อเจ็บปวดเหมือนที่เขาได้รับ อาจจะไม่มากเท่าแต่ก็อยากให้รู้ซึ้งถึงความลำบากและความโดดเดี่ยวเช่นกัน แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิด ลำพังคีสคนเดียวคงจะทำอะไรไม่ได้ วิลเลียมก็คงจะไม่ยอมดึงเวคอนวีเนียนเข้ามาเกี่ยวข้อง คีสคงทำได้แค่รอเวลา เมื่อไหร่ที่เบต้ามีรอยแตกร้าว เมื่อนั้นคีสจะเป็นคนเจาะรอยร้าวนั้นให้แตกออก แม้ว่าบริษัทจะเป็นน้ำพักน้ำแรงที่แม่ของเขาเคยสร้างมาก็ตาม การ live stream จะเริ่มต้นขึ้นในสาม สอง หนึ่ง สวัสดีวันเสาร์ครับ คีสเอ่ยทักทายเมื่อการ live stream เริ่มต้นขึ้น ผู้ชมยังคงให้ความสนใจในการทำอาหาร แม้คีสจะ live stream มาหลายเดือนแล้ว ยอดผู้ติดตามช่องเข้าครัวกับคีสยังคงเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ แม้จะไม่กระโดดเท่าช่วงแรก แต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เสมอ สวัสดีค่ะกำลังส่องข่าวเวลคอนโดนขโมยข้อมูลเลย เชฟมาแล้ว สวัสดีครับ ยังไม่ได้นอน มันคาใจ ใครซื้อข้อมูลของเวลคอน กินสุกี้มาหลายมื้อแล้วครับ อร่อยสุดๆ สวัสดีค่ะเชฟ อยากเจอทุกวันเลย ผมมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับ เดือนหน้าผมจะไปสอบเชฟแล้วนะ พอดีหลังจากนั้นจะยุ่งมากก็เลยรีบไปสอบก่อนนะครับ ช่วงสิ้นปีอาจจะไม่ได้มาไลฟ์เป็นบางอาทิตย์ พอดีติดธุระนะครับ ขอให้ราบรื่นนะคะ เชฟทำได้อยู่แล้ว ในที่สุดเชฟก็จะไปสอบแล้ว สู้ๆครับ อยากให้มีไลฟ์ตอนสอบ สู้ๆครับเชฟผ่านแน่นอน ติดธุระนานเลยเหรอคะคิดถึงแย่เลย น่าจะปลายเดือนสิบเอ็ดถึงต้นเดือนสิบสองครับ พอดีมีงานในครอบครัวก็จะยุ่งๆ ช่วงเตรียมงานกับจัดงาน เดือนหน้าก็เลยต้องรีบไปสอบไว้ก่อน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ามีเวลาจะมาไลฟ์ทำอาหารเหมือนเดิมแน่ๆ คีสอธิบายระยะเวลาคร่าวๆ เดือนนี้เดือนเก้าที่ผ่านมา ประมาณครึ่งเดือน แล้วเดือนสิบเขาจะไปสอบไปประกอบวิชาชีพเชฟ เดือนสิบเอ็ดก็จะยุ่งเรื่องการจัดการงานแต่งงาน กว่าจะเรียบร้อยก็คงจะต้องรอให้ผ่านวันแต่งงานซึ่งถูกจัดในช่วงต้นเดือนสิบสองไปซะก่อน งานในครอบครัวแบบนี้ไม่งานแต่งก็งานหมั้นแน่เลย ยินดีกับครอบครัวเชฟด้วยนะคะ อยากเจอเชฟไปเชียร์วันสอบได้ไหม สถานที่สอบค่อนข้างเล็กครับ ผมไม่อยากสร้างความลำบากให้ทุกคนแล้วก็คนที่ต้องผ่านแถวนั้น เราติดตามกันดีกว่านะครับ สอบเสร็จแล้วผมจะมาไลฟ์รีวิวการสอบแน่นอน เผื่อว่าใครอยากไปสอบบ้าง เชฟมีแผนจะฟ้องผู้ที่กล่าวหาเชฟไหม แบบบางโพสต์ก็เกินไป เสียดายแต่ก็เข้าใจ สมาคมอาหารเล็กจริง อยากให้เชฟฟ้องให้เข็ด user เจรู้เจเห็น สวัสดีค่ะเชฟคีส กรีดอีเจมานี่หมายความว่าไง ไม่นะต้องไม่มีเรื่อง เชฟบล็อกมันไปเลย อีเจไปช่องไหนช่องนั้นมีเรื่องตลอด user เจรู้เจเห็น แค่เข้ามาหาของอร่อยกินข้าวสาว แต่ก็ อีอี ออกไป เอาละครับ เรากลับมาที่การทำอาหารกันดีกว่า เรื่องฟ้องร้องอยู่ระหว่างพิจารณาครับ บางอย่างมันก็เกินไปจริงๆ ก็เลยต้องจัดการให้เด็ดขาด ขอบคุณทุกความห่วงใยจากทุกคนนะครับ ขอตอบแทนด้วยอาหารอร่อยๆในวันนี้ แต่ไม่มีแจกเหมือนสุกี้ยากี้นะ รอบที่แล้วกว่าจะส่งครบหมด หมดแรงกันทั้งบ้านเลย ขอเมนูง่ายๆทำตามได้ก็พอแล้วค่ะ เชฟจะรีวิวเครื่องปิ้งขนมปังไหมครับ เห็นรีวิวแล้วดีเลยอยากลองซื้อบ้าง เครื่องปิ้งขนมปังตัวใหม่ของเบต้าใช่ไหมครับ ผมก็ซื้อมาใช้นะ นี่ไง คีสหันกล้อง live stream ไปยังมุมหนึ่งที่มีเครื่องปิ้งขนมปังวางเอาไว้ เขาซื้อมันมาตั้งแต่ช่วงเปิดตัวแรกๆ ก็ถือว่าใช้งานได้ดี และสะดวกสบายในการหาอาหารเช้า มันเหมาะกับคนที่ขี้เกียจตื่นมาทำมื้อเช้านะครับ ปกติเช้าๆเราจะไม่ค่อยอยากอาหารเท่าไหร่ แต่ก็ต้องทานเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง ขนมปังก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ วันไหนที่ไม่รู้จะทำอะไร ตื่นสายหรือหาอะไรรองท้อง ก็จะเอาขนมปังแผ่นใส่เครื่องปิ้งแล้วก็เอาออกมาทาแยมหรือเนย ราคาไม่ได้แพงมากด้วย ใครมีงบก็แนะนำให้ลองซื้อมาใช้นะครับ เชฟว่าดีเราก็จะลอง ซื้อมาแล้วแต่ปิ้งแล้วกินเลย ไม่คิดเลยว่าจะทาแยมได้ ได้เอาแยมที่ทำไว้มาใช้ก็ตอนนี้ นี่ไงใครบอกว่าเชฟไม่ใช้ของเบต้ามาดูเลย แล้วมันเรื่องจริงไหมที่ขโมยมาจากเวลคอน ต้องเปลี่ยนไปขายเครื่องอบขนมปังแทน ถ้าประหยัดเวลาได้จริงก็จะดีมาก กลับมาที่อาหารในวันนี้นะครับ ไลฟ์ที่แล้วมีคนชอบสุกี้ยากี้ก็เลยหาอะไรที่คล้ายๆกันมาทำ คิดว่าน่าจะเหมาะกับอากาศที่เริ่มเย็นในตอนนี้ด้วย เห็นว่าปีนี้หิมะจะตกเร็ว แล้วก็ตกเยอะกว่าทุกปี ใครที่ต้องออกไปทำงานก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ที่บ้านเริ่มซื้อของมาตุนไว้แล้ว แต่เรายังไม่ให้ซื้ออาหารเหลว ว่าจะลองทำอาหารประกอบดู ถ้าจะทำอาหารประกอบลองทำซุป และแช่ฟรีซไว้ก็ดีนะครับ เอามาอุ่นทานร้อนๆน่าจะช่วยให้หายหนาวได้ด้วย หรือถ้าบ้านไหนคนเยอะ ลองต้มซุปไว้ตลอดดูครับ เดินตักทานเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมดแล้ว น่าสนใจ เดี๋ยวจะลองทำตั้งแต่วันนี้ มีวงในบอกว่าจะมีอาหารกินง่าย แต่ไม่ใช่อาหารเหลวมาขาย ยังไม่ซื้อของเพราะรออันนี้แหละ ถ้าจริงนี่อยู่ได้สบายเลยนะ เอาละครับ มาทำอาหารกันดีกว่า เมนูในวันนี้ชื่อว่าบะหมี่เกี๊ยวนะครับ เป็นอาหารจานเดียวแต่เวลาทำสามารถแจกจ่ายให้ได้หลายคนเลย ทานเป็นกลุ่มน่าจะเหมาะ หรือถ้าทานคนเดียวก็เก็บน้ำซุปเป็นน้ำสต๊อกได้ อยากทานเมื่อไหร่ก็ลวกเส้นใส่แค่นั้นพอ มาเลยครับ ผมไปหาเพื่อนมาได้เยอะแล้วชอบเลย ต้องมีบะหมี่กึ่งแน่เลย เอาเลยเชฟเต็มตู้ วัตถุดิบในวันนี้จะเยอะหน่อยนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่การทำซุปเลย วันนี้จะใช้เบสเป็นหัวไชเท้า จะได้ซุปที่หวานกลมกล่อมครับ ไม่ใส่เนื้อสัตว์จะได้ไม่มันมาก ส่วนผสมก็จะมีหัวไชเท้าที่ล้างแล้ว แล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ครับ พอดีผมอยากเคี่ยวให้นาน ก็เลยไม่ได้ทำชิ้นเล็กมาก ถ้าใครมีเวลาน้อยก็ทำชิ้นเล็กลงหน่อยจะได้สุกเร็วขึ้น เกลือ ซอสปรุงรส น้ำตาลผมใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวจะได้หอมๆครับ รากผักชี เดี๋ยวจะแปะสูตรให้อีกทีนะครับ คีสเริ่มแนะนำส่วนผสมที่เตรียมไว้บนเคาน์เตอร์ครัว นี่เป็นเพียงแค่การต้มน้ำซุปเท่านั้น ยังเหลือขั้นตอนอีกมากที่ต้องทำ เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่รากผักชีลงไปครับ ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงทั้งหมด จริงๆ รสชาติที่ผมใส่ก็กลางๆนะ เมนูนี้สามารถปรุงรสที่ชอบได้ หลังจากที่จัดเสิร์ฟ ทำรสให้กลางๆไว้ก่อนจะดีกว่าครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไปไปต้มต่อได้เลย ลดไฟลงหน่อยเราจะต้มจนกว่าหัวไชเท้าจะสุกครับ แค่น้ำซุปก็ทำให้ท้องร้องได้ ขนาดว่าทำง่ายสุดแล้วนะ ใช้เวลาเยอะแน่เลย ของที่เชฟเตรียมไว้มีเยอะมาก ทำน้ำสต๊อกครั้งเดียวกินได้หลายเมนูคุ้มสุด ต่อไปเป็นการทำตัวเกี๊ยวนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การทำแผ่นเกี๊ยวเลย แต่ตอนจะทำแผ่นเกี๊ยวผมจะหมักหมูไว้ก่อนจะได้ห่อเลย เกี๊ยววันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งผสมหมู ส่วนผสมก็มีกุ้ง หมูสับ หรือหมูบดก็ได้ สามเกลอตำละเอียด ซอสปรุงรส น้ำมันหอยครับ สามเกลอคืออะไรบ้างนะ สามเกลอคือรากผักชี พริกไทยเม็ด แล้วก็กระเทียมปอกเปลือกครับ มันใช้ได้หลายเมนูแล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวด้วย ถ้าบ้านไหนทำอาหารบ่อยๆ จะตำไว้ใช้สักอาทิตย์หนึ่งเลยก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลาตำใหม่ เก็บใส่ตู้เย็นก็ยังพอออกมาใช้ได้อยู่ครับ น่าจะไม่มีใครทำอาหารบ่อยเท่าเชฟแล้ว ถ้ากระจายส่วนผสมก็คือเยอะมากนะเนี่ยเมนูนี้ หั่นกุ้งออกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้จะทำให้ห่อง่ายนะครับ เอามาผสมรวมกันกับหมูแล้วก็ใส่สามเกลอลงไป คลุกให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสได้เลย เราจะหมักไว้สักสามสิบนาทีนะครับ ระหว่างรอก็จะมาทำแผ่นแป้งที่จะใช้ห่อกัน คีสล้างมือแล้วยกถ้วยส่วนผสมของสูตรถัดไปออกมาวาง ตัวแป้งที่ใช้ห่อเกี๊ยวจะทำจากแป้งอเนกประสงค์ครับ เกลือ น้ำที่ใช้จะเป็นน้ำอุ่นจะช่วยให้แป้งนุ่มขึ้น อันนี้เป็นแป้งนวลหรือแป้งที่เอาไว้ทา เพื่อไม่ให้แป้งเกี๊ยวติดภาชนะ เราจะใช้เป็นแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะครับ ของเหลือจากเมนูก่อนๆทั้งนั้น เหมือนช่วงเคลียร์ครัว เริ่มจากร่อนแป้งกับเกลือลงในชามผสม ถ้าใครไม่มีก็ใช้มือนวดได้เลย แต่ต้องใช้ความเร็วหน่อย แป้งจะได้จับตัวกันเป็นก้อนครับ ค่อยๆใส่น้ำอุ่นลงไปผสมจนกว่าแป้งจะจับกันเป็นก้อน ผมใช้เครื่องผสมก็จะเร็วหน่อย ใครใช้มือผสมก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ นึกว่าจะทำได้แค่ขนมอย่างเดียว ถ้าอร่อยจะลองถอยมาสักเครื่อง แต่รอโบนัสก่อนเนอะ น่าบีบเล่น เสร็จแล้วก็เอาพลาสติกแรปมาคลุมไว้ครับ พักแป้งไปสักครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ถ้ามีเวลาก็สองชั่วโมงไปเลยแป้งจะเนียน ส่วนผมจะไปเตรียมอย่างอื่นก่อน ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นครับ ใช้เวลาสุดๆ ถ้าจะทำต้องเตรียมแป้งไว้ก่อนเลย ก่อนจะได้กิน อาหารประกอบต้องใจเย็นท่องไว้ สองชั่วโมงเลยเหรอหิวตายแน่ ต่อไปก็เส้น ผักแล้วก็เนื้อสัตว์นะครับ เนื้อสัตว์จะใช้เป็นหมูชิ้นเอามาหมักซอสแล้วก็ย่าง ผมใช้ส่วนสันคอหมักด้วยซอสปรุงรสกับน้ำมันหอยหมักไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เดี๋ยวนะเชฟทุกอย่างต้องหมักไว้หมดเลยนี่ ใครใจร้อนไม่ได้กินแน่ ต่อไปก็ผักนะครับผมใช้เป็นกวางตุ้ง ก็จะเอามาหั่นให้มันพอดีคำครับก้านของกวางตุ้งจะอ่อนลง ลองชิมดูนะครับ ว่าชอบหรือเปล่าถ้าไม่ชอบจะเปลี่ยนเป็นผักบุ้งหรือถั่วงอกก็ได้ แต่ถ้าตามสูตรโบราณจะเป็นกวางตุ้งแบบนี้เลยเดี๋ยวจะเอาไปลวกแต่ยังไม่ลวกตอนนี้ตอนที่จะทานแล้วค่อยลวกผักจะได้ไม่เปื่อยเกินไป ส่วนเส้นผมใช้เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเลือกรสดั้งเดิมมาตัวเส้นจะไม่ถูกปรุงรสมาก่อนก็จะได้รสชาติที่น่าจะใกล้เคียงกับสูตรโบราณมากที่สุด เมื่อก่อนเขามีเส้นบะหมี่ใช้กันครับไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่เขามีเส้นเยอะมากเยอะกว่าที่เรามีเป็นสิบเท่าเลยน่าจะชอบกินเส้นกันมากมีเยอะเชียว ที่เหลือคือรอเวลาใช่ไหมเชฟ มีเยอะขนาดนั้นทำไมไม่เหลือสูตรมาถึงเราบ้าง แม่เจ้าสิบเท่าเลยเหรอ ยุคทองของอาหารประกอบสินะพวกเรานี่มันน่าสงสารจริงๆที่เหลือก็แค่รอเวลาครับน้ำซุปก็เกือบสุกแล้วเรามาชิมกันดีกว่าเพื่อขาดเหลืออะไรจะได้ปรุงเพิ่ม คีสเก็บภาชนะที่ใช้แล้วไปไว้ในอ่างล้างจานแล้วหลังจากนั้นก็ล้างมือเขากลับมาที่หม้อซุปหัวไชเท้าแล้วตักขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อชิมรสชาติของมัน เมื่อมันลงตัวอยู่แล้วก็ไม่ได้ปรุงรสเพิ่มแต่ตักขึ้นมาครึ่งถ้วยแล้วซดเพื่อรองท้อง อุ่นมากเลยทุกคนเหมาะกับอากาศเย็นๆตอนนี้มาก หวานหัวไชเท้าต่างจากหวานน้ำตาลเลยสั่งหัวไชเท้าแล้วครับ ระหว่างรอเรามาหาอะไรทำกันเถอะ อืม เอาเป็นเมนูง่ายๆคลายหนาวจากของในบ้านกันแล้วกันครับอันนี้ขิงแก่ครับซื้อมาผิดตอนทำอาหารจะใช้ขิงอ่อนเป็นส่วนใหญ่แล้วซื้อมาเยอะด้วยนะก็เลยจะเอามาทำน้ำขิงกันครับ ขิงมีสรรพคุณเยอะมาก แต่ไม่รู้มีอะไรบ้าง ที่แน่ๆให้ความอบอุ่นร่างกายได้ครับเพิ่มไข่หวานให้กินง่ายก็จะใช้ไข่ไก่นะครับน้ำตาลเกลือแค่นี้เลย มันต่างกันยังไงอะเชฟแยกไม่ออก ผมก็ซื้อขิงแต่ไม่เคยดูเลยว่าแก่หรืออ่อน ดูจากสีครับสีเปลือกของขิงจะเข้มแต่ขิงอ่อนจะมีสีออกขาวแบบทั่วไปที่เราซื้อ ส่วนมากจะขายขิงอ่อนกันครับขิงแก่จะมีเขียนเลยว่าขิงแก่ถ้าจะซื้อก็ลองหาดูนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ข้ามเมนูนี้ไปดีกว่า ไม่แนะนำให้ใช้ขิงอ่อนมาทำนะครับเดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกของมันก่อน ใช้ช้อนขูดออก ง่ายสุด กำลังจะถามเลย ดีนะเชฟเบรกก่อน สงสัยต้องไปหาขิงแก่มาขายแล้ว แค่ปอกเปลือกยังยากเลยครับ เมนูง่ายๆหาได้ที่บ้านแต่น่าจะมีแค่บ้านเชฟล่ะ ปอกเปลือกแล้วหั่นให้เป็นแว่นครับหรือถ้าใครขี้เกียจหั่นก็ทุบให้แตกก็ได้นะครับยังไงก็ต้องรองก่อนทานอยู่แล้วเสร็จแล้วตั้งหม้อแล้วใส่น้ำเลยครับพอน้ำเดือดก็ใส่ขิงลงไป เราจะต้มประมาณสิบนาทีจะได้ไม่มีกลิ่นและก็รสชาติของขิง ระหว่างนี้ไปดูหมูหมักกันครับ น่าจะได้ที่แล้ว คีสเริ่มกลับไปที่เมนูหลักอีกครั้ง เมื่อเมนูเสริมต้องรอเวลาเหมือนกัน ตอนนี้สันคอหมูที่หมักไว้ครบเวลาแล้ว หมูผสมกุ้งที่หมักไว้ ก็เกินเวลามาแล้วเช่นกัน แต่มันยังหมักไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เราจะเอาหมูไปย่างในหม้อทอดนะครับ ใช้โหมดย่างหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณ ยี่สิบ นาที พอดีหมูของผมชิ้นหนาก็จะใช้เวลาหน่อย ถ้าใครบางกว่านี้ก็ลดเวลาลงได้เลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแฮะ อันนี้คือแป้งที่พักไว้นะครับ จากครึ่งชั่วโมงก็ลากมาเกือบชั่วโมงเลย กดออกให้แบนแล้วใช้ไม้นวดแป้งรีดให้เป็นแผ่นบางๆประมาณหนึ่งมิลน่าจะดีที่สุด ถ้าใครไม่มีไม้นวดแป้ง ก็ใช้สากห่อพลาสติกแรปก็ได้ครับ ก่อนใช้ทาด้วยแป้งนวดสักหน่อยแป้งจะได้ไม่ติดไม้ ขั้นตอนนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ รีดแป้งให้บางมันยาก มีเมนูไหนบ้างที่ไม่เหนื่อย เชฟสู้ชีวิตมาก เครื่องรีดแป้งวางขายได้เลย เมนูวันนี้ไม่ง่ายแถมยังใช้เวลาอีก รอลุ้นเลยว่าจะอร่อยแค่ไหน เชฟสู้ค่ะ เข้าแท็กทีไรมีโพสต์ไม่เจริญตาตลอด ใครว่างช่วยกัน report หน่อยนะ เชฟสู้สู้เชฟสู้ตาย เชฟไว้ลายสู้ตายสู้สู้ วันนี้เชฟก็ไม่มีผู้ช่วย ถ้ามีอาจจะเหนื่อยน้อยลงก็ได้นะครับ ปวดแขนมากครับ คีสะบัดแขนทั้งสองข้าง หลังจากที่รีดแป้งจนได้ความบางที่เหมาะสม จากแป้งก้อนกลมๆเขาทำให้แป้งมันแผ่ขยายออกไปใหญ่มาก น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลย เอาละ ต่อไปก็ใช้พิมพ์ตัดแป้งให้เป็นวงกลมครับ ถ้าใครไม่มีพิมพ์ก็ใช้ปากแก้วหรือฝาก็ได้ ตัดออกมาแล้วโรยด้วยแป้งนวลแล้วค่อยจับซ้อนกัน แป้งจะได้ไม่จับตัวกันแล้วก็ต้องปั้นใหม่ ได้แล้วครับ แผ่นเกี๊ยวของเรา ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ แค่ทำอาหารก็แข็งแรง กว่าจะเสร็จจะร้องไห้ ลืมน้ำขิงไปเลย กลิ่นหอมมากครับ เดี๋ยวเราจะกรองเอาเนื้อขิงออก ผมใช้ขิงหั่นแว่นก็จะมีเศษน้อยหน่อย ใช้ตะแกรงกรองก็ได้ครับ เราใช้แค่น้ำ ต้มต่อให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป คนให้ละลายแล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกรอบครับ กลิ่นน้ำขิงนี่เองหอมมาก ขิงมีรสเผ็ดใช่ไหม ใส่น้ำตาลก็หวานเผ็ดไปเลย เหลืออะไรบ้างนะ หลายอย่างจนเริ่มงง ตอนนี้เหลือห่อเกี๊ยวก็พร้อมประกอบร่างแล้วครับ หมูย่างก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพักให้อุ่นหน่อยจะได้หั่นง่าย การห่อเกี๊ยวจะใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง ใครที่ทำไม่เป็นก็แค่จับให้มันห่อได้สนิทก็พอแล้ว ผมเคยทำตอนเรียนแต่ก็ไม่ได้เก่งมาก เราจะใส่ไส้ลงไปตรงกลางแบบนี้ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวห่อยาก ทาน้ำที่ปลายด้านหนึ่งแล้วก็เอามาประกบกับอีกด้านครับ น้ำจะช่วยทำให้แป้งติดกัน เดี๋ยวจะทำเกี๊ยวแค่สามตัวก่อนนะ จะได้ประกอบร่างบะหมี่เกี๊ยวกัน ใช้แรง ใจเย็น ประณีต อาหารประกอบ จับขยำมารวมกันเลยได้ไหมครับ โอเคสุดท้ายก็คือการลวกเส้น ผักแล้วก็เกี๊ยวครับ ลวกในน้ำเดือดธรรมดาเลย ผมจะใส่เกี๊ยวไปเลยนะ สุกแล้วค่อยตักขึ้นครับ เส้นก็ใส่กระชอนหรือถ้าใครไม่มีก็ต้มในหม้อแล้วค่อยตักขึ้นครับ ใช้เวลาไม่นานเส้นก็จะสุก ก็จะลวกผักต่อ กวางตุ้งที่หั่นเอาไว้เอามาลวกต่อได้เลย ถ้าใครชอบกับกรอบก็ไม่ต้องลวกนานครับ จะใส่ลงในถ้วยเดียวกัน ฝั่งนี้วางหมูย่างหั่นชิ้นลงไป ฝั่งนี้วางเกี๊ยว สุดท้ายราดน้ำ เสร็จเรียบร้อยครับบะหมี่เกี๊ยวหมูย่าง โห ออกมาแล้วดูน่ากินมาก ไม่คิดว่าจะออกมาแบบนี้เลย ดูธรรมดาแต่ก็น่ากิน ในใจต้องตั้งหม้อเหมือนสุกี้แน่ เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องกินหลายคน ใช้เวลาเยอะมาก ถ้ากินคนเดียวมีร้อง ของหวานที่มาแบบงงๆ ก็จะตอกไข่ใส่ลงไปในน้ำขิงเดือดนะครับ รอให้ไข่สุกสักหน่อยก็ตักใส่ถ้วยพร้อมน้ำขิง ได้อีกเมนูคลายหนาวครับผม user มาวาล่ามอบยานอวกาศให้คุณสิบลำ เก่งมากค่ะ เชฟจำได้ไงคิดแล้วก็ทำได้เลยไม่ต้องเปิดสูตร จะชิมอะไรก่อนดีเนี่ย อาหารร้อนทั้งคู่แต่เหมาะกับอากาศตอนนี้มาก ก่อนไปชิมผมจะมาแนะนำการเก็บในกรณีที่ทำแล้วทานไม่หมดก่อนนะครับ เริ่มที่น้ำซุป แนะนำให้แยกตั้งแต่ยังไม่ได้ตักครับ ต้มเสร็จแล้วก็กะปริมาณที่จะใช้แล้วแยกที่เหลือไว้ให้เย็น แพ็คแช่ฟรีซเก็บไว้ละลายในมื้อต่อไปได้ เกี๊ยวก็ห่อให้หมดครับ เก็บใส่กล่องและแช่เย็นไว้หรือจะแช่แข็งก็ได้ ก่อนทานก็รอละลายแล้วค่อยมาต้ม เก็บไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่ไม่ควรเกินนี้นะ เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วก็แข็งไปด้วย ตอนเอาออกมาอุ่นจะไม่อร่อยครับ ถ้าไม่อยากทำบะหมี่แบบนี้ก็เป็นเกี๊ยวน้ำธรรมดาก็ได้ ต้มเกี๊ยวในน้ำสต๊อกก็อร่อยแล้ว ลองดูกันนะครับ คีสแนะนำวิธีการเก็บรักษาและวิธีการนำออกมารับประทานอย่างง่ายๆ เมนูนี้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ หากทำแล้วก็ควรจะทำทีละเยอะๆ จะได้ไม่เสียแรงเปล่า เมื่อพูดคุยเรียบร้อยก็ได้เวลาชิมอาหาร เขาเริ่มที่รสชาติของน้ำซุปที่เคยตักชิมไปแล้วก็จะบอกกับผู้ชมว่ามันสามารถปรุงรสตามต้องการได้ คีสไม่ได้ปรุงเพิ่ม เพราะเขาชอบรสชาติกลางๆแบบนี้อยู่แล้ว จึงเริ่มชิมตัวเส้น และตัวเกี๊ยวก็จะปิดท้ายด้วยหมูย่างในน้ำซุปร้อนๆ คอมเมนต์ชื่นชมและเอ่ยชมมีเข้ามาไม่ขาดสาย มันพอดีมากที่เมนูนี้ถูกนำมาเผยแพร่ในช่วงหน้าหนาว ลงทุนไม่เยอะมากก็ได้อาหารมื้อใหญ่ และอาหารมื้อหลักไปหลายมื้อแล้ว ปิดท้ายด้วยไข่หวานต้มน้ำขิงที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน รสชาติเผ็ดร้อนของน้ำขิงที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไข่หวานที่ตัดความเผ็ดก็เข้ากันได้อย่างลงตัว คีสได้มารู้ทีหลังว่า หลังจากที่เขาสอนทำเมนูนี้ไปแล้วก็มีคนนำสูตรไปทำขายในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ที่เขารู้ก็เพราะว่าเจ้าของร้านติดต่อมาขอบคุณและโดเนทให้ก้อนใหญ่ เพื่อตอบแทนค่าสูตรที่ทำให้พวกเขาสามารถลืมตาอ้าปากได้สักที User เจรู้เจเห็น มีเรื่องมาเมาจ้า คนบางคนก็ขายข้อมูลบริษัทที่เป็นสปอนแต่ก็ยังลอยหน้าลอยตาใช้ชีวิตปกติ ไม่โดนฟ้องเหมือนคนอื่น ใครกันนะ ใครเอ่ย เดาดูนะจ๊ะ Reply ไม่มีหลักฐานระวังโดนฟ้องนะครับ เพจนี้หลายรอบแล้วนะ ฟ้องหน่อยรำคาญ ใช่สตรีมเมอร์คนตามร้อยล้านปะซูดปากอยู่นะ อีเจ้เพิ่งไปดูมาปะเห็นแวบๆ ก็ไม่แปลกปะเขาก็ลูกหลานบอนั้นนี่ บอกเองว่ากิจการครอบครัว เราดูอีเพจนี้ล่มจม กราบตีนเท่านั้นคือการขอขมา เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สิบเจ็ด นะครับ เฮ้ย เขาก็ขายข้อมูลนะแต่มันเป็นแผนซ้อนแผนเว้ย เจ๊ระวังโดนรวบ <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียน สิบเก้า กันยาด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแบว สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด